สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่าน ครับวันนี้มาดูนะครับข้อมูลโค้งสุดท้ายเลขวิ่งบนนะครับระยะยาวจำนวนสองสูตรนะครับวันนี้ประกบกันนะครับเพื่อที่จะ ชี้ชัดฟันธงนะครับข้อมูลสองตัวบน นะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านในงวดนี้กันนะครับ สูตรและก็วิธีการคำนวณนะครับเป็นเพียงความน่าจะเป็นของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นดังนั้นเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน โปรดจงใช้นะครับวิจารณญาณนะของท่านในการรับชมข้อมูลแล้วก็เลือกตัดสินใจนะครับในการนำข้อมูลไปใช้งาน เพื่อประกอบการเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรวิ่งบนนะครับแบบสองตัวจำนวนสองสูตรนะครับมาประกบชนกันนั่นเองนะครับ <coughs> มีสถิติอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด งวดรวดนะครับจำนวนสองสูตรวันนี้อ่านะครับถ้าโชคดีนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็จะได้สี่ชุดเน้นๆนะครับ สูตรแรกสูตรที่หนึ่งนั้นใช้หลักแสนนะครับสามครั้ง หลักพันหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักสิบล่างสองครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วก็หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง บวกด้วยเลขสามคงที่นะครับ อ่ะมาบวกสูตรแรกกันก่อนนะครับสามบวกกันสองครั้งได้หกนะครับแล้วก็เจ็ดบวกกันสองครั้งได้สิบสี่ สี่บวกกันสองครั้งได้แปดนะครับจากนั้นก็ผลบวกรวมกัน งวดแรกสูตรที่หนึ่งนะครับได้ผลบวกดังนี้หกบวกสองได้แปด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า สิบห้าบวกแปดได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหกได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสองได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกเก้าได้สี่สิบ สี่สิบบวกสี่ได้สี่สิบสี่นะครับสี่สิบสี่บวกสามได้เท่ากับสี่สิบเจ็ดเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขเจ็ด จากนั้นบวกหนึ่งคงที่ได้แปดนะครับก็จะได้สูตรแรกสูตรที่หนึ่ง เจ็ด แปดนะครับ ทีนี้มาดูสูตรที่สอง สูตรที่สองใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นสองครั้งหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง สามครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับเก้าบวกกันสองครั้งได้สิบแปด หนึ่งบวกกันสามครั้งได้สาม ผลบวกสูตรที่สองนะครับสองบวกแปดได้สิบ สิบบวกเก้าได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสี่ได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้าได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสองได้สามสิบ สามสิบบวกสามได้สามสิบสาม สามสิบสามบวกเจ็ดได้สี่สิบ สี่สิบบวกแปดได้สี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกสามได้เท่ากับห้าสิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับจากนั้นบวกหกคงที่ จะได้เท่ากับหนึ่งบวกหกได้เท่ากับเจ็ดนะครับ งวดแรกรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกแปดหกหนึ่งนะครับเข้าแปดหลักร้อยแล้วก็หนึ่งหลักหน่วยบนนะครับเป็นงวดแรกงวดที่หนึ่งนะเป็นเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ งวดที่สองนะครับหก สาม สิบแปด หนึ่งบวกกันสองครั้งได้สอง สี่บวกกันสองครั้งได้แปดนะครับสูตรแรกแปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหกได้สิบห้า สิบห้าบวกสองได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกแปดได้สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสามได้เท่ากับสามสิบเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปดนะครับได้สูตรแรกเจ็ดแปด สูตรที่สอง เก้าบวกกันสองครั้งได้สิบแปด ศูนย์บวกกันสามครั้งได้ศูนย์ สูตรที่สอง เก้าอ่าโทษทีหกบวกแปดนะครับได้สิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ดได้สามสิบ สามสิบบวกห้าได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกศูนย์ได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสี่ได้สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกเจ็ดได้สี่สิบหก สี่สิบหกบวกสามได้เท่ากับสี่สิบเก้านะครับได้ตัวแรกเป็นเลขเก้าจากนั้นบวกหกคงที่ได้เท่ากับสิบห้านะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวอ่าโทษทีนะสามตัวบนนะครับออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเข้าเจ็ด หลักหน่วยแล้วก็ห้าหลักร้อยนะครับเป็นงวดที่สอง งวดที่สามนะครับเจ็ดบวกกันสามครั้งได้ยี่สิบเอ็ด สองบวกกันสองครั้งได้สี่นะครับแล้วก็หนึ่งบวกกันสองครั้งได้สอง ผลบวกสุดที่หนึ่งนะครับหนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก สิบหกบวกเก้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้าได้สามสิบ สามสิบบวกสองได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกสามได้เท่ากับสามสิบห้านะครับบวกหนึ่งคงที่ได้หก สูตรที่หนึ่งนะครับได้ห้าหก สูตรที่สอง หนึ่งบวกกันสองครั้งได้สองนะครับศูนย์บวกกันสามครั้งได้ศูนย์ เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกสองได้สิบหก สิบหกบวกเก้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเก้าได้สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกศูนย์ได้สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกหนึ่งได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกหนึ่งได้สามสิบหก สามสิบหกบวกสามได้เท่ากับสามสิบเก้า เก้าบวกหกคงที่ได้เท่ากับสิบห้านะครับชนกันที่เลขห้านะครับในงวดนี้มีตัวเลขชนกันนั่นเองนะครับ ออกเจ็ด สอง ห้านะครับมาห้าตัวเดียวนะครับชนกันนะสูตรไหนที่ชนกันนะครับก็จะมาตัวเดียวนะครับ ก็จะเป็นเลขวิ่งตัวเดียวเลยนะถ้าไม่ชนนะครับแบบนี้ก็จะได้คู่โต๊ดนะครับเพื่อนๆสมาชิกตัวนี้ก็นะครับเจ็ดมานะครับชนนะแต่ไม่มานะครับแต่เป็นแปดกับหนึ่งมาร้อยกับสิบนะครับ มาดูสามงวดล่าสุดกันนะครับเผื่อนะสูตรนี้จะเข้านะครับหรือใครจะเลือกไปเป็นเลขวิ่งนะครับก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจนะของเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับสาม สองเป็นหกนะศูนย์บวกกันสองครั้งได้ศูนย์นะครับ เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสี่ได้สามสิบ สามสิบบวกห้าได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกศูนย์ได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสามได้เท่ากับสามสิบแปดนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า สูตรที่หนึ่งได้แปด เก้านะครับสูตรที่สอง สี่บวกกันสองครั้งได้แปดนะศูนย์บวกกันสามครั้งได้ศูนย์ สูตรที่สอง เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสามได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกศูนย์ได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่ได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าได้สามสิบหก สามสิบหกบวกเจ็ดได้เท่ากับสี่สิบ โทษทีน่าจะบวกผิดนะครับ เก้าบวกแปดได้สิบ เจ็ด สิบเจ็ดบวกสามได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสามได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกศูนย์ได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่ได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าได้สามสิบหก สามสิบหกบวกสามได้เท่ากับสามสิบเก้านะครับ จากนั้นบวกหกคงที่ได้เท่ากับสิบห้างวดนี้เข้าคู่โต๊ดนะครับหลักร้อยและก็หลักสิบบนนะครับ ส่วนงวดที่ผ่านมานะครับเข้าทั้งสามหลักเลยนะครับเก้าศูนย์ห้านะ งวดที่ผ่านมานะครับสูตรที่หนึ่ง ศูนย์นะครับห้าบวกกันสองครั้งก็ได้ศูนย์ หนึ่งบวกกันสองครั้งได้สองนะครับสูตรแรกศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่ได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสองได้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสามได้เท่ากับสี่สิบได้ศูนย์นะครับศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง ต่อมาสูตรที่สอง เก้าบวกกันสองครั้งได้สิบแปด ศูนย์บวกกันสามครั้งได้ศูนย์ สูตรที่สอง ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสาม สิบสามบวกห้าได้สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสี่ได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกศูนย์ได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งได้สามสิบ สามสิบบวกหกได้สามสิบหก สามสิบหกบวกสามได้เท่ากับสามสิบเก้านะครับเก้าบวกหกคูณ เก้าบวกหกคงที่ได้เท่ากับสิบห้านั่นเองนะครับก็จะได้สูตรที่สอง เก้าศูนย์ห้า ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะครับตัวเลขจะชนกันหรือไม่อย่างไรนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับใช้หลักแสนสามครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้ง สิบล่างสองครั้งนะครับร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็สิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกด้วยสามคงที่ สามบวกกันสองครั้งได้หกนะครับศูนย์บวกกันสองครั้งได้ศูนย์ ศูนย์บวกกันสามครั้งได้ศูนย์ สูตรแรกสูตรที่หนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสาม สิบสามบวกสี่ได้เท่ากับสิบเจ็ด บวกหนึ่งคงที่ได้แปดนะครับได้สูตรแรกเจ็ดแปด สูตรที่สองใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นสองครั้งหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ร้อยหน้าครั้งที่สอง สามครั้ง สิบท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งบวกด้วยสามคงที่ แปด สาม ยี่สิบสี่นะครับแปด หนึ่งเป็นแปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ หก สอง สิบสอง ผลบวกสูตรที่สองนะครับศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกเก้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้สิบแปด สิบแปดบวกสามได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่ได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสามได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสี่ได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกสามได้เท่ากับสามสิบห้านะครับห้าบวกหนึ่งอ่าโทษทีห้าบวกหกคงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับ ดังนั้น <coughs> จะได้คู่โต๊ดสี่ชุดนะครับและก็ฟันธงนะครับ เน้นไปนะครับ ห้ากับหนึ่ง เน้นที่สุดนะครับสามชุดนี้เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้านะครับ เน้นสี่ชุดนะครับ เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า แปด หนึ่งนะเพื่อนสมาชิกทุกท่านเน้นไปสี่ชุดนี้นะครับเจ็ดกับแปดนะครับห้ากับหนึ่งนะตัวรองนะครับให้เป็นห้าเก้าแล้วก็เก้าหนึ่งนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านแล้วก็ตัวกันนะครับให้ ใช้เป็นเจ็ด สอง แปด สอง เก้า สองนะครับติดกันไว้สักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับเน้นไปที่สุดสี่ชุดนี้นะครับ หรือจะห้าชุดนี้ก็ได้นะครับเก้า ห้านะเจ็ด แปด เก้านะครับก็มีโอกาสที่จะมาเช่นกันนะครับเก้านะ ดังนั้นนะครับควรที่จะใช้งานนะหกชุดนี้นะครับในข้อมูลสองตัวบนนะครับในงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เน้นไปที่เจ็ด ห้านะครับเจ็ด หนึ่ง แปด ห้าและก็แปด หนึ่ง สี่ชุดบนเน้นๆนะครับนอกนั้นให้เป็นตัวรองกันไปนะครับ ก็เป็นข้อมูลโค้งสุดท้ายในงวดนี้ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสุดท้ายแล้ว ท่านควรนะครับใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมแล้วก็ตัดสินใจในการเลือกใช้ข้อมูลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับก็ขอให้โชคดีในงวดนี้เฮงเฮงเฮงสวัสดีครับ